สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ให้ชมพระรอด <coughs> อันนี้พระรอดมหาวันครับเนี่ย เนี่ยครับ เราเห็นตามซอกฮะ จะมีดินกรุ หรือจะเม็ดทรายฝังอยู่นะ นะฮะตามซอก แขนตาม อะไรต่างๆนะฮะตามชั้นเนี่ยฮะท่านชมฮะ เนี่ยครับด้านล่าง อันนี้ออกสีมอยฮะ หรือออกพระรอดเขียวเนี่ยท่านดูเนื้อท่านนั้น เนี่ยเหี่ยวย่นเลยครับถ้าดูพระพักตร์ท่านเนี่ย เนี่ยนะ ซอกนะฮะจะมีดินกรุ เนี่ยฮะ ท่านดูดินั่นนะนี่คือเนื้อท่านฮะ เนี่ยครับ นั่นดินกรุอยู่ในซอกนะฮะ ท่านชมนี่นี่คมชัดฮะ โพต่างๆนั่นนะชัดลึกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เนี่ยฮะ เนี่ยครับ ดูด้านข้างท่านฮะ เนี่ยครับ กรีดกระจกดังแกรกเลยนะท่านชมเนี่ยเนี่ย ครับ ที่ด้านหลังท่าน ท่านชมฮะเนี่ย เนี่ยครับ ดูเนื้อท่านแห้งแกร่งครับเนี่ยเดี๋ยวดูดิฮะ เนี่ยครับนี่พระรอดครับ มหาวันนะฮะ เนี่ยครับท่านดู เนี่ยสีเขียวพระรอดองค์นี้ออกเขียว รอยกระเทาะเขียวนะ เนี่ยครับด้านล่างท่าน เนี่ยครับ เหี่ยวย่นเลยครับแห้งจัดครับ พระรอดมหาวันครับอันนี้จะเป็นพิมพ์กลางครับโอเคครับสวัสดีครับ